สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับลุงยุทธเหมือนเช่นเคยครับ ในเกม Ready or Not นะครับอ่ะ วันนี้ก็น่าจะ EP ที่ 10 เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ละน่าจะ 11 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่ะก็ ด่านนี้ก็จะเป็นด่าน mission ของ บุกมหาลัยดีกว่าใช้คำว่าบุกมหาลัยดีกว่าไป go วันนี้ก็มากับ พลทหารเฮนรี่นะครับ แล้วก็จ่าหนุ่มเหมือนเดิมนะครับ วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะแตกหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเจ้าแล้ว
<laughs> จ่าเลือกเบียร์ครับจ่าเอ้ยเสเสเฮ้ยเส
เฮ้ยคุณเรียกให้เกียรติเสหน่อย เอาละ ตอนนี้ก็ ด่านมหาลัยแล้วนะเป็นมหาลัยนะครับเราต้องบุก University คิดว่าอาจจะมี mission แปลกๆใหม่ๆมาหรือเปล่านะครับก็ต้อง
เอา
ไปนี่นะครับทุกคน
ไม่เสไม่บีบรายละเอียดเลยครับเนี่ยลูกน้องไปส่งลูกน้องไปตายไม่ได้นะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ ลูกน้องไม่ใช่คนในครอบครัวครับตายได้ครับ ไอหยอกเล่น
โอเคครับพลทหารเดี๋ยวเรา camping กันสักแป๊บหนึ่งก่อนเข้าเดี๋ยวให้เสนำไปก่อนเนาะ
ไม่ได้ดิเทก็แตกดิ
โอเคพี่
<laughs> เอาเสบีบงานหน่อยเร็วเสทำอะไรบ้างครับ
ก็คร่าวๆนะครับก็คิดว่า บุกมหาลัยเนี่ยมันต้องมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวรอเข้าเกมก่อนแล้วนะครับ เข้าไปหน้างานก่อนมันถึงจะบอกรายละเอียดภารกิจให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวนะครับ ปุ๊บ
TOC here. There may be one or multiple active shooters on site.
อ้าว โหเดี๋ยวทุกคน ครับคือ
Move quickly and clear the area.
จัดการผู้ร้าย นะครับแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็เอ้ยมันบอกมัน
Move carefully, traps may be present.
มีภารกิจใหม่ว่ะ defuse ระเบิดว่ะ ไปรีบไปเลยดีกว่า มี defuse ระเบิดนะครับต้องรีบนะครับทุกคน เราจะชักช้าไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะครับถ้าเราชักช้า เราก็จะตายนะครับ ไม่มี ไป ไม่ได้เล่นนานว่ะ ไม่ได้แบบจับปืนนานนะครับก็อาจจะ งงๆหน่อยนะ เดี๋ยวมีคนหรือเปล่า
มีนะครับในห้องมีนะเส
ไม่ข้างหน้าเนี่ยเผื่อมีตัวหนึ่ง
มีในห้องมีเสียงมี ไม่รู้ว่าห้องไหนนะ
มีตัวประกันอยู่ทางขวาแต่ข้างหน้ามุมซ้ายไม่เห็นนะ แต่ตัวประกันอยู่มุมขวา ระวังระเบิดด้วยไม่ชัวร์ว่ามีระเบิดเปล่าเดี๋ยวเช็คก่อน เดี๋ยวนะตรงนี้เปิดประตูได้ เปิดประตูไหน
ส่องเลยส่องเลย
We're gonna get you out of here.
มุมหน้าไม่เห็นว่ะ
Element to TOC. We have a civilian in custody and ready for transport.
TOC to lead. Trailers notified.
เปิดก่อนเลยให้ได้ปูด
ได้ยิน ได้ยินเสียงระเบิดไหม
Entry team to TOC.
TOC to entry team. Notifying morgue.
ตรงนี้ไม่ เฮ้ยมีโจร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  ระวังมันจะพีมาประตูขวาเนี่ย
ยิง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 
ระวังนะระวังไม่ใช่ไม่ใช่มันตะกี้มันวิ่งอยู่ ไม่รู้เป็นอ๋อ
Down on your knees!
เดี๋ยวเข้าไปดูให้ เดี๋ยวกัน
มันวิ่งอยู่นั่นแหละ
ใช่มันวิ่งอยู่ไม่รู้ว่ามันเป็นโจรหรือเป็นอะไรไง
หัวล็อกข้างหน้าแล้วนะ รอคำสั่งอยู่เสครับต้องรีบนะครับ
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยไม่มี
ระเบิด
ล้ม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 
กูมา โจรใช่ไหม
โจรโจรโจร
โอเค ห้องนี้เคลียร์ครับทุกคน
Lead to TOC. Civilian cuffed and ready for
This is TOC.
ห้องนี้เคลียร์ละ
trailers.
ได้ยินเสียงระเบิดอยู่ชั้นล่าง อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่ไง ระเบิด เคลียร์ปีกเลยครับผมขอกู้ระเบิดนะครับขออนุญาตครับเอา
โอเค
ผมดูขวาให้
ดูบันไดให้
กู้ระเบิดอยู่นะครับ น่าจะมี2ลูกนะ
รีบเทลลี่ถอยมากันเราลงข้างล่างดีกว่า
ได้ ครับทราบ
หรือว่าเราจะเดินไปโถงกลางเดินไปโถงกลางมา
TOC to element.
เย้เหลืออีกลูกนึงไป
ห้อง เดินโถงไม่เข้าห้องนี้ไม่เข้าห้องนี้ ห้องนี้มันน่าจะมืด อันตราย ผมดูหลังให้ ไม่มี
What's happening? I don't understand.
อ่ะ
ส่องห้องนี้หน่อย
เข้าห้องขวาไหมแบบเดินเข้า
ส่องห้องนี้ก่อน มานี่ก่อนไหมห้องนี้ก่อน
ไม่ชัวร์ว่าเป็นโจรหรือเปล่าแต่มีคนหนึ่งคน ไม่เห็น มันเปิดประตูเลยนะ
เปิดเลยก็ได้
ไม่
Hands up now! Drop to your knees!
โอเคคน
รปภ
Stay calm. Element to TOC. Civilian is in custody.
Element, this is TOC.
ระเบิดไม่อยู่ตรงนี้ว่ะ น่าอยู่ทางขวาวะ ดูนะครับ
ผมได้ยินเสียงอยู่นะ
เข้าไปประตูหน้ากูมีคนมีโจรหนึ่งคน มันไม่ตายว่ะ
หนีแล้วเหรอ
ไม่หนีตรงเนี้ย
Hands on your head, move!
ได้เลยเปิดแล้วยิงเลยพร้อมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอ reload กระสุน เจอเลยนะเปิดแล้วเจอเลยนะ
พร้อมนะ
ตายมีตัวประกัน
มันไม่โดนเนี่ย
Get down now!
เล่นซ้ายให้เล่นซ้ายให้เล่นซ้ายให้
หน้าระเบิดระเบิดห้อง
มันเป็นตัวละไม่เป็นไร
ระเบิดอยู่ห้องนี้
เอาระเบิดก่อนเอาระเบิดก่อนไประเบิดอยู่ข้างไหน
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ระวังนะเมื่อกี้มัน
เอ้ยมันปิดประตูแล้วมั้ง
ครับ
เช็คกับดักเช็คกับดัก
มีกับดักไหมไม่มีไม่มีไม่มี
ดันไปดันไป
Down on the ground, move! Hands up! Down on your knees! Get down on your knees!
All right, but there's still others.
Don't move. Stay put.
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูกู้ระเบิดนะ
Entry team to TOC.
ได้ระเบิดใช่ไหมโอเค
We have an individual in custody.
เกียร์นะเดี๋ยวเพิ่งกู้อยู่กู้อยู่กู้อยู่ไป
เอาละ
ดูหลังฮะ
ห้องนี้มีระเบิดว่ะเดี๋ยว
มีกับดักเหรอ
ใช่ แต่ไม่มีคน
Area safe from bomb threat.
โอเค
Great work, entry team.
Disarming.
เสียกู้ระเบิดว่ะ
โอเค
เสียกู้ระเบิดเล็ก
Put your hands up!
มีคนอยู่ข้างในนะหนึ่งคน
Kids.
เสียงผู้หญิง ระวังโจรด้วยไม่เห็นโจร
Get down! Keep your hands up! Police, get your hands up!
ไปจ่าหนุ่มมัดไป
Hands up! Do it now!
ผมดูให้
Keep your hands behind your back.
ตัวนี้มีกับระเบิด
Lead to TOC.
ระวัง
Civilian cuffed and prepped for evac.
TOC reporting. Continue with objectives.
อะไรค่อยๆไล่ไป
Disarming trap.
ตอนนี้ระเบิดน่าจะหมดแล้ว
ไม่แน่ไม่แน่ เดี๋ยวเซอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
ไม่ผมขอเช็คระเบิดก่อน ระเบิดหมดแล้วระเบิดใหญ่หมดแล้วแต่ว่าประตูอาจจะมีระเบิด แล้วก็หาตัวประกัน
ใช่
TOC. We have one dead suspect here.
Lead, this is TOC.
เดี๋ยวจะใจรีบแป๊บนึงผมขอเก็บศพตรงนี้ก่อน
Thames notified.
รับทราบ
โอเคเรายังไม่ได้เคลียร์ชั้นหนึ่งเนาะ เคลียร์ชั้นสองแล้ว กัน
Hands on your goddamn knees!
สองก็ยังไม่ บดนะ
Hands up! Drop to your knees! Hands up now!
ผมมาเองผมไม่
Turn around. We've got this under control.
ห้องเนี้ย
Element to TOC.
เรียบร้อย
We have a
TOC here.
ได้ตัวประกันหนึ่ง
civilian in our custody.
Trailers are ready.
ห้องนี้ระวังนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนใจเย็นๆนะทุกคนใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งพีคอย่าเพิ่งพีค
รอเต็ม
ปลดล็อกฮะ
ไม่เห็นสายระเบิดแต่ขอพีคก่อนนะไม่เห็นสายระเบิดแล้วก็ไม่เห็นคน
เปิดข้างหน่อย
ไม่มี ไป
Get down! Hands on your head! Down on the ground now! Keep your hands up!
นี่ผมเอง
Put your fucking hands up! Hands up! Stay here. Stay calm. Hands on your head now!
ลงชั้นล่างเลยปะ
Entry team to TOC. Civilian secure.
Lead, this is TOC. Send them.
เฮ้ยมีเสียง
ห้องขวา
ขวา
Hands up above your head!
ห้องนี้น่าจะไม่มี
มีอะไรไหม
ไม่มีไม่มี
โจรตาย
ตายไปเนี่ย
ตัดกินกูก่อน เปิดก่อนได้ปูดดิสัตว์
Lead to TOC. Suspect is deceased.
Entry team, this is TOC. Proceed with mission.
ห้องนี้ไม่มีระเบิดแต่ว่าไม่เห็นคน ไม่เข้านะ ห้องนี้เป็นด้านนอกไม่มีอะไรปะไม่มีละ
ไปห้องเนี้ยห้องขวา
ห้องขวาไม่มีอะไรอ่ะมันไม่มีใครเลย
นี่ห้องนี้พี่
เฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้มีตัวประกันหนึ่งคนแต่ไม่เห็นโจนะ เดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีนึงกัน ไม่มีระเบิด
แฟดเข้าไหมชัวร์ก็แฟดเข้า
เอ้ย ไม่เห็นโจนะแต่ว่ามีตัวประกันแต่พีก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวมุมอับเดี๋ยวกูยิงให้ เปิด
ไปไม่มี
Let me see those hands! Hands up above your head! Hands up, do it now!
ไม่มี
Hands on your head, do it now! Stay here. Do not get in our way. Stay still.
มัดอยู่ครับมัดอยู่
We're not here for you.
ผมมาอยู่
TOC.
วางแล้ว
We have a civilian in custody.
TOC to entry team. Trailers inbound.
Element to TOC.
เรียบร้อยไปต่อ
Civilian standing by for trailers.
Trailers en route.
There's more than one.
เดี๋ยวตรงไป
ทางซ้ายล่ะ
ไม่เดี๋ยวตรงฝั่งนู้นยังไม่ได้เช็ค เดี๋ยวนะห้องนี้มันน่าจะเป็นช่องเชื่อมมัน มีตัวประกันหนึ่งคน เดี๋ยวเข้าทางนู้นดีกว่า นั่นนะ เดี๋ยวขอดูข้างนอกก่อนแป๊บนึงขอดูฝั่งนี้กัน อันนี้เป็นด้านนอกเป็นด้านหลังไม่มีอะไร ระเบิดเป็นไงระเบิดไม่มีแต่มีตัวประกันทางขวาหนึ่งคนนะ ไม่มีระเบิดนะไปเปิด
LSPD, police, get down! Police, down on the ground! Police, get down! I want to see hands!
The kids here.
You're gonna be okay. Now! Down on your knees!
โอเคเรียบร้อย
Fucking crazy!
Entry team to TOC. Civilian restrained and ready for transport.
The kids! Get the kids!
Lead to TOC.
Entry team, this is TOC. Send them our way.
ประชาชนจะไม่หมดนะ
อืม
ระวังระเบิดนะออกมา ไม่มีอะไรโอ้ เฮ้ยทำไมประตูหลังมันเปิดอ่ะ
Get on the ground now!
เช็คห้องนี่ก่อน
ห้องเลย
Clean house and we'll take them out.
ห้องล่าง ห้องเลเซอร์ น่าจะมีเดา
มีตัวประกันทางซ้ายคนหนึ่งไม่มีอะไร
กับดักกับดัก
ไม่เดี๋ยวพีก่อนไม่มีกับดักไม่มี
Police, hands up now! Drop to your knees!
Wait a second!
Put your hands up! Okay, okay.
Get out of here!
Turn around. Keep your hands up.
มี
Turn around. Don't get up.
เข้ามุมที่เสียเปรียบว่ะ
This is protocol.
มีตัวประกันด้านหน้าหนึ่งคนแล้วก็ข้างบนไม่แน่ใจ เข้าข้างบนไหมล่ะ
ออกมาได้
Civilian in custody and secured.
Great work. Keep going.
ถ้าเข้าข้างบนอ่ะ มันจะมีตรงกลาง ตรงกลางจะเป็นประชาชน
ไม่ มันอันนี้ดิเออเสียงอะไร
Get down now!
ไม่มา
เนี่ยระวังกับดักห้องเฮียเนี่ยเยอะเลย
ไม่มีคนนะ
กับดักน้องถอยไหม
กับดัก ห้องนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
ยิงกับดักทิ้งเลยไหมล่ะ
ฝั่งนี้ก็มี
ถอยไหมถอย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 
กดแบบไม่นิ่มนวลเท่าไหร่
ไม่มีกับดักแล้วใช่ไหม
ไม่ชัวร์อีกฝั่งไม่เห็นไงมันมืด
เท่าที่กูมองไม่มีโจรเลยนะ ไม่มีโจร
พี่ก็ให้โลนำก่อนเอาชัวร์ไป
อ่ะ
สีครับ
เข้าฝั่งนี้แหละ
Down on the ground! Move! Hands up! Down on your knees! Get down on your knees!
Okay? I'll do it.
Put your hands up!
Please!
Get down and keep your hands up!
You! I didn't do anything wrong!
We're gonna get you out of here.
Let me go, asshole!
Entry team
ร้อย
Civilian good to go for evac.
Continue mission.
Why are you arresting me?
ห้องนี้มันเชื่อมต่อข้างล่างนี่ไปปะไปเล่นข้างล่างหรือจะเล่นผ่านห้องนี้เลยปะล่ะ
เข้าห้องนี้ก็ได้พี่
ระเบิดไม่มี เดี๋ยวพี่ก่อน โอเคระเบิดไม่มี โถงนอกไม่เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่ง มีเสียงนะแต่ไม่เห็นยังไม่เห็นตัวนะระวังด้วย ประตูไม่มีกับดัก
ยังไม่ล้มยังไม่ล้มยังไม่ล้ม
ร้อย
โอเคเคลียร์แล้วโอ้โหแฟติก
ตามแผนกัน
ดูกับดักอ่ะ
ไม่เห็นว่ะตรงนี้ไม่เห็นเดี๋ยว เล่นห้องนี้ก่อนนะเล่นห้องนี้ก่อนนะ
เคลียร์หมดแล้วโจรหมดละ เดี๋ยวไล่เก็บประชาชนให้ครบ
TOC to entry team. Coroner standing by.
ใช่
Police, get your hands up!
ห้องคอมไม่มี
เดี๋ยวประชาชนฮะ
ขอให้ทุกคนหาประชาชนให้เรียบร้อยนะครับทุกคนแต่ขอ เน้นย้ำนะครับระวังระเบิดดีๆนะครับทุกคนเราไม่อยากจะเสียใครไปนะครับ
โอ้ยเกินไป จ่าขอสดมาม่าก่อนนะครับ
Hands up now! Get down! Hands on your head! Down on the ground now! Keep your hands up! Put your fucking hands up! Your hands up!
ห้องน้ำไม่มีใครวะ
Hands on your head now! Hands up above your head! Let me see those hands! Hands up above your head! Hands up, do it now!
ผมดูข้างหลังมหาลัยนะทุกคน ก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ตอนนี้เหลือหาอะไรเนี่ยประชาชนใช่ไหม ท่าน ผมไม่เห็นเลยนะทุกคน
ผมก็ยังไม่เจอ
เฮ้ย
ชั้นล่าง
เจอแล้วเจอแล้ว
On the ground!
Please, let me find my friend.
Get on the ground now!
Quick, I'll take my chances.
Turn around slowly. Stay down and turn around.
ใครไม่เต็มไลฟ์ก็คือเคลียร์นะ
เรียบร้อยครับผมเจอหนึ่งคนแล้ว น่าจะจบแล้วนะยัง
Split up.
TOC. Civilian good to go for
เรียบร้อยครับทุกคนทุกท่านภารกิจสำเร็จแล้วเรียบร้อยครับ คิดว่าน่าจะได้เต็มหรือเปล่าครับฮึบโอ้โห mission นี้ถือว่าทุกคนผ่านครับ ตบมือครับทุกคน ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ทุกคน เดี๋ยว EP หน้าเป็นด่านอะไรเราว่ากันนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย